โคตรเจ๋ง โคตรดี โดนใจสุดๆเลย สำหรับใครนะครับที่อยากเปิดร้านกาแฟชานมไข่มุกหรือเครื่องดื่มต่างๆฟังคลิปนี้ให้จบครับเจ้าเครื่องซีลตัวนี้จะใช้งานง่ายเพียงแค่ดันตัวนี้เข้าไปปึ๊บดันคันโยกแบบนี้ปึ๊บอ่าดึงออกมาปึ๊บ ก็จะได้แก้วดีๆแบบนี้เลยครับ ใช้งานง่ายแล้วสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้จะเป็นรุ่น Semi-Auto นะครับ Semi-Auto ยังไงเจ้าตัวนี้นะครับซีลตัวนี้จะเป็นระบบหมุนแบบอัตโนมัติแล้วนะครับดูนะครับ ชืบ จะหมดปัญหาเรื่องฝาซีลตัวนี้ไม่ตรงกับแก้วนะครับเดี๋ยวเรามาซีลกันให้ดูเลยแบบต่อเนื่องกันเลย และใครที่สนใจเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware เรามีรับประกันสินค้าให้ด้วยนะรีบๆมากันนะ